เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์กับเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงเมื่อซีซั่นที่แล้วกับนีสมีอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายซีซั่นที่แล้วนะครับ มีดันเต้นะครับซึ่งเป็นกัปตันทีมของสโมสรนีสนะครับได้ออกมาเรียกว่าโวยวายเลยแหละนะครับกับเจ้าของทีมรายนี้นะฮะที่บอกว่าเอ่อเขาดูจะบริหารทีมได้ค่อนข้างจะสับสนวุ่นวายไปหน่อย แล้วก็ดูจะเป็นคนที่พูดเยอะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับท่านเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เขาบอกว่า ตลาดนักเตะที่เขาดำเนินการเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซัมเมอร์ก่อนนู้นนะฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับมันดูจะทำให้สโมสรเนี่ยไม่ได้แกร่งขึ้นแล้วก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะครับแล้วมันก็เลยทำให้เป็นผลสำคัญเลยแหละครับที่ทำให้สโมสรนี้เนี่ยจบอันดับเก้าเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับพอสโมสรมันมันเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วก็วุ่นวายแบบนี้ก็เลยทำให้ดันเต้เนี่ยนะครับออกมาโวยวายนะครับเพื่อนๆน่าจะน่าจะรู้จักน่าจะจำได้นะกับดันเต้เนี่ยนะครับเขาเป็นปราการหลังชาวบราซิลที่เคยเล่นอยู่กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับแล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเขาเป็นกัปตันทีมของนีสนะโอ้โหถึงขั้นที่ออกมาโวยวายเจ้าของทีมเองเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่ยังเป็นกัปตันทีมของสโมสรนีสอยู่นะครับ เรื่องนี้ พอแฟนผีได้ยินเนี่ยนะครับมันก็ต้องบอกว่าเริ่ม มีความวิตกกังวลกันบ้างแหละนะครับว่าเฮ้ย แบบเนี้ยเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เขาจะมาทำกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับแต่ทีเนี้ยผมอยากจะยองจะจะเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่ดันเต้เขาพูดแบบนี้ออกมาเนี่ยชะตาชีวิตของนีสเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนจะเข้าฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับเพราะว่าที่สโมสรนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมากมายนะครับรวมถึงเรื่องการตลาดซื้อขายของนักเตะที่นีสนะครับผมว่ามันก็ทำได้ดีนะเพราะว่าเขาก็มีการปล่อยพวกลอสบาร์คลีย์คาสเปอร์ดอลเบิร์กอารอนแรมซี่นะครับรวมไปถึงแคสเปอร์ชเมเคิลที่ยกเลิกสัญญากันไปแล้วก็ปล่อยตัวให้กับอันเดอร์เลชนั่นเองนะครับ เอ่อในรายของแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้นะครับมันก็เคยมีปัญหากันนะมีเรื่องเล่าเหมือนกันว่าเอ่อเหมือนกับว่าคนใกล้ตัวของแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยไปประกบติดตัวของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เหมือนกับต้องการล็อบบี้ที่จะให้นักเตะคนนี้เนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องแล้วก็เหมือนมีข่าวต่อมาว่า เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เนี่ยไปลวงลูกกุนซือที่นีสเช่นกันนะครับแต่ถ้าเราลองมาดูชะตากรรมชะตาชีวิตของนีสในซีซั่นนี้นะฮะมันก็สามารถสื่อสารอะไรได้หลายอย่างนะครับว่าเอ่อมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันดูดีขึ้นนะครับมันมีการเอานักเตะคนนู้นคนนี้เข้ามาแล้วมันทำให้ทีมเนี่ยผลงานดีในซีซั่นนี้ไม่ว่าจะเป็นหมอกการซานซงเชเลมี่โบก้าอะไรพวกนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจนะครับและอีกอย่างเนี่ยการเอากุนซือคนใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับฟรานเชสโกฟาริโอรีเนี่ยนะครับ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยสโมสรนี้รั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็หมายความว่าการบริหารงานของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เรียกว่าเละเทะเละเทะเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนมันอาจจะมีปัญหาจริงนะแต่ตอนนี้มันเริ่มดูดีขึ้นและทำให้นีสเนี่ยขึ้นมาอยู่บนหัวตารางได้นะครับ และอีกอย่างนะฮะที่ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ความวุ่นวายที่มันเคยเกิดขึ้นกับนีซก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสโมสรแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันเป็นมันเป็นที่จับตามองมากกว่านีซอยู่แล้วนะครับถ้าคุณไปบริหารมั่วซั่วยังไงก็โดนด่านะครับและผมเชื่อว่าเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์คงไม่เอาชื่อมาแลกแบบนี้ และที่สำคัญนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กนะ นะครับและเขาก็เป็นหนึ่งในแฟนบอลที่ไปชมเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์ที่คัมป์นูเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ผมเชื่อว่าความเอาใจใส่ความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะความเอาใจใส่อะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาเขาน่าจะเต็มที่แหละนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีบทเรียนแล้วว่าการบริหารงานที่นีสเนี่ยแล้วมันทำให้สโมสรเกิดความวุ่นวายแบบนี้เขาก็คงไม่ทำหรอกครับไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่าเขาจะรัก นีส แบบน้อยรักนีสน้อยมากนะครับผมว่าเขาก็รักนีสแหละนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็เป็นเจ้าของสโมสรอยู่ใช่ไหมแล้วการที่คุณ ได้มาเป็นเจ้าของสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมที่เขารักและบูชานะผมว่าเขาก็ต้องทนุถนอมเป็นอย่างดีเช่นกันนะครับ และอีกอย่างเนี่ยจากข่าวคราวที่ออกมานะฮะว่าเขาจะเอาทั้งเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเอาทั้งฌองโคลดบองนะครับซึ่งเป็นคนที่เรียกว่า เอ่อเป็นผู้บริหารมือดีระดับต้นๆของวงการกีฬาเนี่ยนะครับเข้ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมว่ามันน่าจะช่วยอะไรได้เยอะมากๆนะครับน่าจะมีอะไรที่ดีกว่าตอนที่เขาบริหารนี้ช่วงก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับลองลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ